พูดออกมาสักทีว่าเธอนั้นคิดเช่นไรอยู่ตรงนี้ดูว่าเธอจะรักฉันได้ฉันว่าเพราะฉันมีแต่เธอทั้งหัวใจช่วยมองให้ลึกลงไปเธอคงไม่พูดออกมาสักทีว่าเธอนั้นคิดเช่นไรอยู่ฉันว่าให้เธอรักกันไม่อยากให้เป็นแค่ฝัน
สวัสดีครับร้องได้ร้องช่วยกันเลย
อยากให้เป็นแค่ฝันเพราะฉันมีแต่เธอทั้งหัวใจ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไหว้พระเถอะค่ะ
เอออุ้ยไงทำไมทำไมคุณดูเคืองๆไหมยังไง
ขอโทษนะ ท่อนล่างก็สีแดง ท่อนบนก็สีดำพี่ต่างกันตรงไหนล่ะพร้อม
อ่ะยังไงคะ บอกไปเลย
เอาเป็นว่ารักคนละแบบแล้วกัน
แล้วรักแต่ละคนเป็นแบบไหนบ้าง
แต่เป็นแบบที่ไม่รักค่ะ
อันนี้อันนี้แบบปกติ
อุ้ยเฮ้ยแบบทั่วไป
อ่า อันนี้แบบพิเศษ
พี่สบายเขินพี่สบายเขิน
เดี๋ยวเกิดคู่จิ้นอีกคู่
เอาอย่างนี้ ถ้าให้เราเปรียบเทียบง่ายๆ เผื่อไม่เห็นภาพปกติตามร้านอาหารตามสั่ง
ค่ะ
ถ้าปกติก็จะไม่มีอะไร
อ่า
แต่แบบพิเศษเขาจะใส่ไข่กันใช่ไหมคะ
อุ้ย
ก็จะมีความพิเศษมากกว่า
เออ
ความเหลือมากกว่า
ให้น้องๆแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
มาค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ มาร์คศิวัช
มาค่ะ
เลย
สวัสดีครับ ผมพร้อมครับพร้อมราชภัทรครับ
พร้อมราชภัฏนะนี่มีป้ายไฟด้วย มีป้ายไฟด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งสองคนหลายคนน่าจะเห็นว่าช่วงหลังมาเนี่ย ตัวติดกันตลอดมีผลงานด้วยกันตลอดเลย คุณขามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆแล้วพร้อมกับมาร์คโคจรมาเจอกันได้กลายมาเป็นแบบ คนแบบที่มีความรักพิเศษพิเศษแบบนี้
โอ้ยไม่รู้อะอาจจะเป็นแบบไม่รู้รู้สึกว่าแบบที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ว่าแต่ว่าหลังจากที่เราได้รู้จักกันนะครับ อันนั้นเป็นความตั้งใจแต่ว่าเฮ้ยกัดอีกแล้วเหรอแพ้อีกแล้ว
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการมาเจอกันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่หลังจากนี้ที่จะเดินไปด้วยกันเนี่ยจะเป็นความตั้งใจทั้งสิ้น
แรงมากนะ
แรงมาก
เออ
ตาชเลย
เออ
เอ
ได้
น่ารักมาก
มาร์คจ๋ารู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าได้มาร่วมงานได้มาอยู่กับพร้อม
ครับก็อ่า
พูดไม่ออกอะดิ
ก็รู้แรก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 ๆนะครั้งแรกนะผมมีความรู้สึกแบบว่าแบบเฮ้ยแอบตื่นตื่นเต้นหน่อยๆเพราะว่าเรายังไม่เคยรู้จักพี่เขาแบบมาก่อนเลยแต่พอได้ทำงานด้วยกันได้รู้จักกันมากขึ้นได้อยู่กันบ่อยมากขึ้น
อ่า
รู้สึกว่าแบบว่า
แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้ามีใครขอความช่วยเหลือทางเรามีหน่วยพยาบาลด้านขวานะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นกันเองครับผม
เป็นกันเอง
ใช่ครับ
happy ร่วมงานกันได้ happy แน่นอนแล้วหลังจากนี้อะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเห็นว่าเขาทั้งสองคนพี่สไปซ์หรือว่าแบบตอนยอนจ๋าทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้ออกงานด้วยกันบ่อยมาก
ครับผม
ใช่
ในอนาคตจะมีผลงานอะไรร่วมกันบ้างไหมคะ
อุ้ย
spoil ไม่ได้เลย
เรียกว่าเอ่อ
spoil ไม่ได้เลยนะครับ
ต้องรอติดตามเหรอคะ
ใช่ครับ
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 เป็นผลงานทางด้านไหนเราสามารถบอกได้ไหม
ทุกด้านครับ
อุ้ย
บอกเลยว่าทุกด้าน
น่าจริงๆ เพราะว่าน้องจะมีการโชว์ลำตัดนะคะด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หลายอย่าง
แบบไทยเหรอ
เก่งหลายอย่างแต่เอาตรงๆนะ อันนี้แบบว่าแอบแบบเรียกว่าแอบแบบนิดนึงก่อนละกัน จะบอกว่าใครก็ตามที่แบบว่าชื่นชอบเคมีของสองคนนี้ หรือว่าชอบเวลาที่สองคนนี้อยู่ด้วยกันนะในอนาคตอาจจะได้เห็นผลงานของน้องเยอะแยะมากมายจริงๆซึ่งการที่พร้อมมองหน้าในฉันแบบนี้เพราะว่ามันรู้กัน รู้กันอยู่มีความลับ
รู้กันแต่ว่ามันยังบอกบ่ได้
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
ต้องรอติดตาม
ใช่ค่ะเอาเป็นว่า
ฟังแน่นอน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพร้อมกับมาร์ควันนี้ก็จะจอยในงานก่อนเล่นเล่นกันในงานก่อนแล้วกันค่อยกลับแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวจะอยู่กับแฟนๆเล่นเกมตามบูธไหมคะ
ได้ครับได้ได้แต่ว่า
เนาะ
แต่ว่า
ว่า
ไอ้ไอ้งานนี้มันชื่ออะไรนะพี่
นี่ด้านหลังเลย
IdolFanFest
คือพี่เขาบอกว่าเฮ้ยมาช่วยพี่หน่อยมาช่วยพี่หน่อย
เออยังไม่รู้งาน
ไม่ไม่รู้งานอะไรเลย
ครับผม
แล้วก็บอกว่า
แล้วสรุปว่ามาผิดงานจริงๆเขาจัดชั้นสาม
อ้าวเหรอ
อ่า
น่าจะมาผิดงาน
เอาตัวกลับก่อนนะครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
นะอะพูดถึงบรรยากาศของความเป็น festival ความเป็นงานวัด
ยังไงแม่
ทั้งสองคนเห็นมีบูธเกมหลากหลายเลย เวลาไปงานวัดเคยไปไหมคะ
เคย
เคยครับเคย
ชอบเล่นเกมอะไร
ชอบเล่นเกมอะไร
เออ
วัด
ชิงช้าสวรรค์ครับ
อ่า
อาชาชา
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีชอบเล่นอันนี้ไหมแบบว่าสาวน้อยตกน้ำ
ไม่
ไม่ใช่
จบเลย
เล่นเลย
จบเลย
จบเลย
จบเลยเหรอ
จบแล้ว
อะ
ชอบเล่นอยู่
ครับ
แล้วถ้าเราต้องเป็นคนนั่งแล้วให้แฟนๆตกน้ำได้ไหม
โยน
ได้นะถ้าคิดว่า
อุ้ย
อุ้ย
ได้ได้นะ
น้องบอกว่าได้ถ้าคิดว่าแม่น
เรามั่นใจว่าแฟนคลับพร้อมไม่กล้าทำให้พร้อมตกน้ำแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่
อยากเห็นน้อง
คนแรกเลยค่ะ
อยากเห็นน้องแบบเปียกบ้าง ใช่ไหมเห็นไหม
เออเห็นปะล่ะแล้วมาร์คล่ะมาร์คล่ะสมมติว่ามาในงาน festival งานวัดแบบนี้
ค่ะ
บูธแรกที่แรกจะไปคือบูธอะไร ปกติแล้ว
เอ่อปกติแล้วผม
ทำบุญ
บูธรองเท้าครับ
เป็นบูธรองเท้า
โอ้โห
โอเคได้
ซิกแพคขึ้นเลยอะขำขำกลิกเลยค่ะ
มีเกมอะไรที่ชอบเล่นในงานวัดไหมคะ
เออมีไหมไหมหรือว่าเราเราแบบเราเซียนเกมนี้มาก
ผม ผมชอบปลาลูกโป่งไง
อ่า
อ่า มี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 
ๆปลาโป่งก็มีเหมือนกัน
เยอะเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปโชว์ skill ด้านล่างหน่อยเนาะ
ได้
ได้ได้
หลังหลังทานกันเสร็จนะอยากเล่นอะไรก็ชวนชวนแฟนๆไปเล่น
ได้
ฮะ
ได้เลยนะคะใครที่อยากเจอกับน้องๆก็สามารถพบเจอกันที่ด้านล่างได้เลยนะค
ได้ ได้
ได้
ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพร้อมกับมาร์คมาก
ค่ะ
ๆเลย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพร้อมมาร์คด้วยค่ะ
น่ารักมาก ๆ เลย ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะค่ะ
ป่ะ
ว่าแต่
อ่ะเดี๋ยวว่าแต่
ครับผม
ฮะ อุ้ย น่ากลัวมาก อ่ะโอเค
ทุกคนอยากรู้ไหม
หยุดหยุดมันพูดว่าอะไร เดี๋ยวก่อนพร้อมมันพูดว่าอะไร
ฮะ
พูดว่า
มา